ชัย บอลออกมาทางด้านซ้ายเอาครับหาจังหวะเข้าทำบ้างเหมือนกันนะครับ ยังไม่เปิดลูกนี้ก็มาติดครับโรซ่าแล้วก็ยิงลูกนี้ก็มาหลุด
ครับ จังหวะกระชากขึ้นมาครับแล้วเปิดมาให้สุภโชค ยิงลูกนี้ครับของสรายุทธสมพิมพ์นะครับได้เป็นเตะมุมครับ
เปิดลูกนี้เข้ามาพรรษาหม่งลูกนี้ไปเองแล้วก็เสียจังหวะไปเองครับเสียบอลด้วย บอลลุยขึ้นมาเอาครับหาอยู่โรซ่าจะเลือกใครเลือกเข้าช่องนี้มาสุภชัยหลุดมาแล้วลูกนี้หลอกยิงลูกนี้
สุดครับไหลช่องมานี้ดีเหลือเกินครับแล้วสุภชัยจะเด็ดดึง1ดึง2ยิงจังหวะที่3ติดบล็อกครับโอ้โหนิดเดียวครับติดขาของทางด้านชัยวัฒน์
น่าเป็นประตูจริงครับจังหวะนี้ นี่ลูกเก่งของเขาเลยนะครับสุภชัย ดึงจังหวะหล่อแล้วก็สุดท้ายไปโดนชัยวัฒน์ออกยัดเข้ามาตรงกลางโอโนะทำชิ่ง เอาครับโอโนะเปิดเข้ามาเอเลียนโดต่อบอลมาชัยวัฒน์ยิงลูกนี้เอาตรงตัวเอาแม่
ด้านของเอเลียโดกอนซาก้าเนี่ยมาแล้วนะครับเนี่ยชัยวัฒน์ยิงจังหวะแรกก็ดีแล้วครับแต่ว่ายังตะครุบไว้ได้ครับ
สุพนันได้เปิดลูกนี้เข้ามาเอเลียนโดมงมาแต่ว่า ไม่
สุพนันนี่จอมเปิด จากริมเส้นอยู่แล้วนะครับเปิดเข้ามาศีรษะ
ธีระดลเปิดยัดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ปฏิวัติปัดได้อ้าว
นี่ ธีรดลเนี่ย กึ่งยิงกึ่งผ่านยิงอัดเข้าไปเลยครับแล้วกระโดดขึ้นมาโอ้โห
โอ้โห ชัดเจน
กัปตันทีมครับชยวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
โดนใบเหลืองเสียจุดโทษ ยิงเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับซามูเอลโรซ่าบุรีรัมย์ขึ้นนำสมุทรปราการซิ
แล้วยิงลูกนี้เฉียบขาดมากครับสเมลโรซ่า
ไม่ยิงเรียดด้วยนะครับยิงโด่งแบบนี้นี่ผู้รักษาประตูนี่รับยากบอลออกมาทางด้านขวาเอาแล้วครับซากาอิเปิดมา เอลิวาโด หลบมาได้และลูกนี้ cut back เข้ามาซากาอิโอ้โหยิงลูกนี้
ได้ประตูตีเสมอครับ
ไม่
เอเลียนโดกอนซาก้าไปได้สวยแล้วนะครับสุดเส้นหลังแล้วตัดเข้ามาลูกนี้วิ่งมาแปรครับแต่ว่าต้องชมนฤบดินทร์ครับลูกนี้วิ่งมาบล็อกได้เร็วครับแล้วทำให้ยิงเนี่ย มันค่อนข้าง
เก็บได้อีกทีหนึ่งสุพนันให้เอลิวันโดลูกนี้ยิงโอ้โหเต็มข้อทำประตูตีเสมอให้กับสมุทรปราการซิตี้ดูครับจังหวะนี้เนี่ยไม่ล้ำแน่ครับโอ้โหแล้ว
พลิกบังดีมากครับแล้วยิงลูกนี้ตะข่ายแทบขาดเลยครับโอ้โหเต็มแข้ง
เซฟครับศิวรักษ์ โอ้โห นี่ครับ หัวตูมเดียวนี่ สุภโชค มาที่พีระดล หยอดออกมาที่โลซ่าพักอกแล้วยังไง ตัดเข้ามาแล้วลองยิงมาก็ยังตรง
พักอกได้ดีเลยนะครับแล้วก็พยายาม กระชากหาเหลี่ยมครับแล้วลองสับดูครับแต่ว่าไม่มีอะไรครับน้ำหนักเบาเกินไปครับ
บอลน่าจะฉลับนิดนึงนะครับเนี่ยครับฉลับขาของทางเจริญศักดิ์วิ่งตามเข้ามาทันไหมสุพนันยังทันเอาครับข้างหน้ามาแล้วหยอดมาให้เอเลียนโดรแต่งแล้วไม่ได้ยิงครับโอ้โหแต่ก็ยังใช้ความขยันโฉบเอาบอลมาได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห แม่ศิวรักษ์
มันมาเข้าทางนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับเนี่ยแล้วไปฉกบอลมาได้แล้วยิงเสาแรกเลยครับโอ้แต่ศิวรักษ์ยังเซฟได้ดีครับ
ยิงได้แม่นและแรงนะแต่ตอนนี้ครับมาดูจังหวะลุยขึ้นมาของสมุทรปราการเอลีอันโดไหลต่อโอ้โหลูกนี้ไปติดนิดเดียวนะครับไม่งั้นนี่มาถึงเจริญศักดิ์ยังได้อยู่ครับศักดิ์สิทธิ์ยิงโอ้โห เล็งทาง
หลังของทางด้านปิยพลเนี่ยไปแล้วครับจังหวะนี้เนี่ยจริงๆเดี่ยวๆเลยครับ โอ้
ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษบอลตกมาแล้วสุพนัทยิงโอ้โห
ถือว่าเป็น super sub เลยครับสุพนัทเหมือนตา
ลูกนี้ บอลนี่มันตกลงมาปั๊บนะครับโอ้โหแล้วมาเข้าทางของสุพนัทพอดีลูกนี้นี่เผาขนนะครับบอลไปโดนขา
ขึ้นกันเองครับเนี่ยครับไม่มีใครขึ้นมงเลยครับ แล้วสเมโรซ่าดีดมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับยิงจ่อๆเข้าไป
ให้มาชยวัฒน์หยอดเข้ามาโดนมงได้โดยทางนฤบดินทร์แล้วก็จะได้เตะมุมครับ เตะมุมลูกนี้หยอดเข้ามาแล้วก็โดนมงเอ้ายังชุลมุนแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหเซฟไปได้ครับศิวรักษ์ โอ้ถึงสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าครับจบ90 นาทีโอ้โหบุรีรัมย์